แม่ลืมใส่อะไรอย่างในแกงผักกาดจอก่อน
ใส่ซุปตาสองน้ำมันมีกระดูกหมู อ๋อมันก็มีหวาน
มันมันเหมือนแต่ก่อนอะ
ใส่ถั่วเน่า
แต่ก่อนมันจะ มันจะเปรี้ยวหน่อย อมเปรี้ยว
แม่จะใส่นักแล้วพ่อมาให้ใส่นักเปรี้ยวอ่ะ
ใส่นิดนึงมาได้เลยกะ
ใส่นัก
แล้วก็ อ่าน้ำพริกกะปิ กะหล่ำ มันต้องเอาไว้ค้างคืนมันก่อน อืม อะไรอะ อืม
แม่ก็ว่ามันบอกว่าอย่างนั้น
อืม อืมขอข้าวเหนียวแล้วลืม